สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เก้า เดือน เก้า ฤกษ์งามยามดี วัดบางพลีใหญ่กลาง สมุทรปราการ เมื่อเวลา เก้านาฬิกา วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ หรือพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ถือฤกษ์งามยามดีวันที่ เก้า เดือน เก้า วันมหามงคล จัดพิธีเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนทั้ง ห้า วาระ พระพุทธเมตตาองค์ใหญ่เข้าไปภายในพระมหาเจดีย์พิสารวุฒิกิจมงคลมหาชนบูชิต เพื่อประกอบรวมเป็นองค์พระพุทธเมตตาขนาดความสูง เก้า เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร หน้าตักกว้าง แปด ศอก เก้า นิ้ว เฉลิมฉลองสมโภช สองร้อย ปีวัดบางพลีใหญ่กลางค่ะ จากนั้นนะคะ พระครูแจ้ยังได้ทำบุญสร้างทานด้วยการส่งเสริมการศึกษาโดยนำเหรียญบุญที่ได้จากการทำบุญของญาติโยม ที่ทำบุญใส่ตู้ส่งเสริมการศึกษา มอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง และอนุบาลศูนย์เด็กเล็ก จำนวน หนึ่งพันสองร้อย คน รวมมูลค่ากว่า สองแสน บาท เพื่อช่วยเหลือและส่งเสริมเด็กเยาวชนในพื้นที่ ลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครอง ซึ่งภายในพิธีนะคะ มีนายสมศักดิ์แก้วเสนา นายอำเภอบางพลี พันตำรวจเอกกรวัฒน์ หานประดิษฐ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกวิโรจน์ ตัดโส ผู้กำกับการสภ.บางพลี ดอกเตอร์วีสุดารุ่งเรือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ นายชโอดรุ่งเรือง ประธานไวยาวัจกร พร้อมคณะลูกศิษย์วัด ข้าราชการตำรวจ ข้าราชการครู แพทย์ พยาบาลโรงพยาบาลบางพลี เจ้าหน้าที่ศูนย์แพทย์ชุมชนวัดบางพลีใหญ่กลาง เข้าร่วมพิธีวันมหามงคลในวันนี้อย่างชื่นมื่นและอบอุ่นอีกด้วยค่ะ